ก็อยู่กับ AK คอนเสิร์ตพี่ครับ
ครับผม
ชุดนี้นะครับอยู่ที่อำเภอไหนนะครับพี่ครับผม
อำเภอพังโคนครับ
อำเภอพังโคนจังหวัดสกลเนาะก็เป็นเวทีกี่ห้องครับพี่ตอนนี้
ครับผม ตอนนี้8ห้องครับปีนี้ครับผม
8 ห้องเนาะ ครับผม ก
8 ห้อง
็ 8ห้องระบบเครื่องเราใช้เป็นของอะไรบ้างครับพี่ครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงผมเห็นอลังการมากรถใส่กระบะเลยครับผม
ก็ อาจจะ อันนี้
อันนี้เป็นคิดค้นเองไหมครับพี่
ก็ผมคิดให้มันทำให้มันงานมันเบากับลูกน้องอะไรพวกนี้นะครับ
ก็คือให้การทุ่นแรงเนาะก็คือให้มันเจ็บง่ายอะไรสะดวกเคลื่อนย้ายง่ายเนาะครับผม
ครับผม ของมันเยอะครับ ครับ
ตัวนี้เราเป็นระบบอะไรพี่เป็นระบบไฮดรอลิกไหมหรือเป็นแบบคนไอ้นี่เอา
ให้ลงมือไปก่อนครับตอนนี้
ไฮโลมือ <laughs> ไฮโลมือไปก่อนครับผม
<laughs> ครับผม
ตู้เสียงกลางเป็นของอะไรครับพี่ครับผมตัวนี้
อันนี้ตู้เชียงกลางก็เป็น ของช่างน็อตครับตัวนี้ครับผม
ช่างน็อตเนาะของพี่น็อตครับผมส่วน sub ก็เป็นน่าจะเป็น BV ไหมครับพี่ ตู้ sub นี่
ไอ้ตู้ซับนี้ครับ BB ครับผม BB 18 ครับ
เป็น BV เนาะ 18 นิ้วครับผมของพี่น็อตเหมือนกันนะครับก็สองฝั่งนะครับ
ครับผม
โอเคเลยนะครับ
มีน็อตครับ
ฝั่งหนึ่งก็2 4นะครับกี่ใบนี่พี่ตู้
ครับผม
sub
ตู้ซับนี้ข้างละ15ครับ
15ใบครับผมเสียงกลางก็
ครับผม เสียงกลางก็จะไป
6
mid low อยู่1ครับข้างบนครับผม
มิโล1ครับผม โอเคเลยนะครับก็ได้สวยอย่างนี้
เป็นแนวออกแนวลำซิ่งไปหน่อยครับบ้านๆไปหน่อย
แนวลำซิ่ง <laughs> ส่วนขุมพลังเราล่ะครับพี่อยู่ไหนครับ
ขุมพลังก็จะเป็นของวาเทคครับ
วาเทคเนาะ
5,000ครับ
โอ้โหนี่ครับผมเดี๋ยวมาให้ได้ดูกันนะครับนี่
ครับผมนี่ครับ เสียงกลางก็เป็นของทับครับ9,200
อ๋อครับผมก็คือมันเป็นระบบกี่ทางครับพี่เล่นตอนนี้
ครับ ไอ2ทางครับ
2 ทางเนาะ
ครับผม
ก็คือ sub จะเป็นวาเทคนะครับ 5,000 RMS นะครับ2แท่น
ครับ
แล้วก็ทาร์ปก็จะเป็น
ครับฝั่งละ 2 ครับ แล้วก็ตอนนั้นก็เอามาขับกลางของไอ้กิฟครับ
ขับกลาง ของกิฟเนาะ4 channel
กิฟก็ขับกลาง
ขับกลาง
ขับกลางด้วยครับ
ครับผม processor ก็ใช้เป็นมาลานี่นะครับผม DPA
ครับผมมาแล้วนี่
260 RTA ครับผม
ครับผม
ส่วนมิกเซอร์ก็เป็น X
X
32
32แล้วครับ
X 32 rack นะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือชุดเครื่องนะครับ ด้านบนไม่ว่าจะเป็นชุดมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ชุดมิกเซอร์
ครับ
ไมค์ลอยก็จะเป็นของ Shure นะครับ
อันนี้
UR 24
ครับครับพวกมอนิเตอร์พวกอะไรครับ
Power Monitor ก็เป็นกิฟใช่ไหมครับพี่มีกิฟกับของ
ครับผมเป็นกิฟ
DHK เนาะ
ครับผมครับ
DHK ไมค์ลอยใช้กี่ชุดครับพี่ทั้งหมดนี่3ไหม
ไม่ลอยก็ส่วนมากก็2ครับไปงานนะครับครับผม
2ชุดเนาะอ๋อครับผม2 ชุดครับผม
ก็ทำ
อันนี้ก็เป็นชุด system นะครับมอนิเตอร์ก็8ใบครับผมด้านบนก็จะมีของกองอีกหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับผมมีของกอง
นะครับ ก็เป็นเวทีนะครับ ขนาด
มี
8ห้องเนาะพี่เนาะ
8 ห้องครับ 8ห้อง
8ห้องนะครับของ AK นะครับ ลำซิ่งนะครับคอนเสิร์ตลำซิ่งนะครับถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนะครับ
ครับผม
ก็สามารถติดต่องานได้ที่ไหนครับผมมีช่องทางการติดต่อไหมครับพี่
ทางเพจ AK คอนเสิร์ตลำซิ่งก็มีครับมีทางเพจครับ
เพจ AK คอนเสิร์ตลำซิ่งเนาะลำเสิร์ตลำซิ่งแล้วก็
แล้วก็เบอร์โทรก็ 0810537787 ครับผม
ครับผมก็เกิดนะครับ มีงานอย่างนี้ครับ ก็ติดต่อทาง AK ได้เลยครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ
ช่องทางการติดต่อก็ระบุแล้วเมื่อกี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเวทีนะครับหมอลำซิ่งอีกหนึ่งค่ายนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม
ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ